ไปครับมัม ครับ อะไรนะครับ พี่เหมาชื่อว่าอะไรนะครับ
ถือว่าพ่อเขาห้ามไว้แล้วเลย
โอเคครับ
เราเบิกเรือซิก่อน
โอเคครับ พี่ครับมัมมี่บอกว่าถ้า เดดี้ดื้อ พี่โทรบอกมามัมมี่นะ
เราขับเลยเราขับเลยเดี๋ยวมาร์คให้
จริงเหรอครับ
แต่มันน่าจะขับเรือเข้าไปไม่ได้ปะเราน่าจะต้องกระโดดน้ำแล้วว่ายเอาออกก่อน
ทำไมเหรอครับ
ถ้าขับเรือเข้าไปมันจะตกปลาไม่ได้
ถึงเรือที่มันเรือลำใหญ่ๆแล้วเหรอครับ
ใช่ใช่ถ้าเราเอาเรือเล็กไปมันจะตกปลาไม่ได้ไง เราต้องจอดไปไกลๆแล้วว่ายน้ำไป
อ้าว
มันต้องไกลแค่ไหนอะ ว่าแต่มันต้องไกลแค่ไหนอะ
นั่นน่ะสิครับหนูก็ไม่เคยทำงานอ่ะ
เดี๋ยวให้มองเห็นเรือเราค่อยว่ายไปก็ได้ แล้วก็ได้พอ จอดตรงนี้ก็ได้ปะจอดตรงนี้ก็ได้ปะ
โอ้ย
มาแล้วขึ้นมา
พี่ครับล็อกสมอยังไงอ่ะ
กดขอไข่อะขอไข่ขอไข่ขอไข่ ใช่ปะนายขอไข่ปะ ล็อกยังอะ ล็อกให้ ดูกัน คนดูตัวอะไรวะ
Microphone muted. Microphone activated.
กดไม่ได้อะ
เชอช้างหรือเปล่า
เรากดยังอะก่อนเอากดแล้วนี่ทำไม่ได้ทำไม่ได้
อ้าว
ไป
ลำไหนเหรอครับ
ไม่รู้อะ ต้องมีสักลำแหละ ก็ว่าลำไหน
เกินว่า ลำข้างหน้าเลยครับ
เราจะถึงเมื่อไหร่อะ
ได้มาสิครับ
ใครเห็นก็ว่าเสียจ้าจ้าจ้า สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีครับผม กดขึ้นเรือลูกกดขึ้นเรือ ใช่ปะวะ
ทำไมไม่เหมือนที่คุย
เรามาถูกลำปะ
เลยนะ สวัสดีครับ
คะ
อ๋อผิดลำครับโทษทีครับ
นี่ครับก็ว่าคันนี้ก็ไม่ใช่ครับ
นู่นนู่นก่อนเจอแล้วเจอแล้วลำหน้ากูก่อนนู่นนู่นนู่นลำหน้าลำหน้าลำหน้า
ทำไมเอาลูกว่ายมาแบบนี้นี่
ให้ขับเจ็ตสกีมาไหมล่ะ
แป๊บนึงถอดหน้ากากกันคนละทีที่ถอดรองเท้าก็ได้ เคลียร์ปกติแล้วปกติแล้ว
เอามีตัว
ว่ายังไงเด็กอ้วนของมามี ไปรีบพามาทำอะไรนี่
ดีโดครับ daddy พามาหามามีครับ
ทำไมมีอะไรกันมีอะไรจะบอก
ก็มีอะไรจะพูด
ทำไม
ก็มีอะไรจะพูด
daddy บอกว่า daddy อยากง้อมามีอะครับ ก็เลยบอกว่า daddy ต้องอ้อนมามีครับ
อย่าสรรหาทำนะลูกนะ
daddy ลองอ้อนมามีสิครับ แต่ว่าเสียงหวานหวานอ่ะ
no หุบปาก
เอาทำไมด่าลูกแบบนั้นน่ะ
ไอ้ก้อน ไม่ได้ด่าไอ้ก้อนด่าเองนั่นแหละบอกให้หุบปาก
ทำไมด่าก็แบบนั้นล่ะ
ก้อนก็รู้ใช่ไหมว่ามามีไม่เคยด่าก้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูก
ไม่น่าไปด่าก้อนแบบนั้นเลย ก้อนออกจะน่ารักไปด่าก้อนแบบนั้นทำไม
ว่า daddy ต้องลองแล้วล่ะครับ
อย่าสรรหาทำนะขอร้องเถอะว่ะ
หมามีเรามีคนอื่นอยู่อะดิก้อน
อะไรนะ
หมามีเราคุยกับผู้ชายคนอื่นอยู่อะก้อน
เอา
อุ้ย มีขึ้นเปล่านะครับ
มานี่มานี่ จะจมน้ำ
ไม่คุยกับใครอะ
มันมีไม่ได้คุยกับใครแล้วเขาหายไปแล้วแต่ก้อน
เห็นปะ มีก้อนหมามีคุยกับคนอื่นอยู่สองสามคน
คุณตำรวจไงแต่ว่าคุณตำรวจหายไปแล้วพี่ๆเขาก็หายกันไปหมดแล้ว มันมีก็งงว่าเขาหายไปได้ยังไง แต่ daddy เราคุยเย
ว้าวนี่คุยเยอะเหรอครับ
อะจริงๆ
ไม่มีครับ
ใช่ครับ
ไม่มีครับ จะประชดทำไมเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวมันมีส่งรูปให้ดูไหม
รูปอะไรอ่ะ
อยากดูไหม
ก็ไม่อยากดูหรอกใช่ไหมล่ะลูก
อยากดูครับ
นี่
ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
คือ daddy เราอะกับผู้หญิงใช่ไหม แต่ว่าผู้หญิงถ่ายรูปลงในทวิตผู้หญิงชื่อเฟอร์รี่ถ่ายแต่ผู้หญิงที่อยู่ด้วยชื่อบิงซู แล้วก็มีคนนึงคือตำรวจยูมินายก้อน
ผมเลิกคุยไปหมดแล้วครับ
เราจะแน่ใจได้ไงใช่ไหมล่ะเจ้าก้อน
เอ้ย daddy บอกว่า daddy เลิกคุยแล้วอะครับ daddy อยากง้อมามีอ่ะ
เอ้า
เห็นไหมก้อนยังรู้เลยไอ้ก้อนยังรู้เลย
ไม่เข้าข้างเลยใช่ไหมล่ะ สรุปเข้าข้าง daddy ใช่ไหมไอ้เด็กอ้วน
คุยไม่ใช่นะครับหนูอยู่ตรงกลางอ่ะครับ
กลาง daddy อะดี
ก่อนไม่เคยเข้าข้างใครถูกไหมลูก
เข้าข้างอีกหนึ่งเลย
ใช่ครับ
แต่ daddy เกเรกับเขาก่อนนะ
ใช่ครับ daddy เกเรมากๆเลยอ่ะ
ถูก
อดีตเราก็เคยทำผิดพลาดกันทั้งหมดใช่ไหมก่อน
ข้าเคยทำอะไร
ไม่เคย
นั่นนี่
แต่เดี๋ยวก็เคย
ทำอะไร
ตอนนี้ยังไม่มีไงตอนนี้ยังไม่เคย
เอ้า ไอ้ก้อน เอาไงกับ daddy ละสิ
Daddy ครับ daddy บอกมามีสิครับว่า daddy จะไม่ดื้อแล้วอ่ะ
บอกไปแล้ว
อ่ะไปคุยกันก่อนเลยพ่อลูกอ่ะ
บอกไปหมดแล้ว มีเราไม่เชื่อก่อน
Daddy อ้อนมามีหรือยังเหรอครับ
หยุด
อ้อนแล้ว
หยุดวันนี้หมามีใช่ไหมพา daddy เราไปตีของทำปืน ขนาดบนกับโต๊ะนะไอ้ก้อน ว่าถ้าแบบว่าถ้า daddy คิดไม่ดีก็จะตีไม่ติดถ้า daddy คิดดีก็จะตีติดสรุปตีแตก แล้วก็ว่าไงตีไปห้าทีติดสองแตกสาม
เอาก่อนขับเลยเนี่ย
Daddy คิดไม่ดีกันหรอ
ถูก
อดีตมันก็คืออดีต
อดีตก็คืออดีตเหรอ
ใช่มันคืออดีตมันคืออดีตไปแล้ว มันจบไปแล้วมันผ่านมาแล้วใช่ไหมก่อนคนเราก็ปรับปรุงตัวได้หมด
มันไม่คืออดีต
ใช่ครับ
ฉลาดแล้วเนี่ยเอาลูกมาด้วยเนี่ย
ลูกอยากมาใช่ไหมก่อน
ใช่เหรอแต่ก้อนอยากมาเหรอหรือ daddy ไปรับ
ใช่ครับอยากมามากๆเลยอ่ะ
ใช่เหรอนี่ daddy ให้อะไรคือให้ช็อกโกแลตเหรอ
Daddy ไม่ได้ให้ช็อกโกแลตเลยครับ
ก่อนอยากทำงาน
ไม่ให้ daddy หาแม่ใหม่ให้ เอาไหม
ไม่เอาดีกว่าครับมีแม่คนเดียวดีกว่า
ถือว่าเตรียมกันมาดี
เตรียมอะไรอ่ะยังไม่ได้คุยอะไรเลยนะก่อนเนาะ
ตอนลูกพูดอย่างนี้
ใช่ครับ
ไม่น่า
Daddy สำนึกผิดแล้วนะคะมามี
อันนี้สำนึกผิดจริงๆเหรอ
อุ้ยก็ผิด
ใช่เหรอ เอาคอตกทำไมอ่ะ ไอ้ก้อนนั้นที่คอตก เอา คือคอตกนี่หมายความว่าไง จะให้ลูกมาพูดแค่นี้เหรอ
เอาก็ลูกอยากอยู่ด้วยไงไม่ได้เหรอ
ไม่หรอ
ตกอีกนานปะ
ก็ยังไม่เห็น daddy อ้อนมามีเลยนะครับ
อะไรลูก
เดี๋ยวหมามีเราจะเขินเอาอะสิก้อน
ก็ยังไม่เห็น ก็อยากเห็นมามีเสียอาการนะครับ
ก็เคยเห็นหมามีเขินยังอะ
ฮะ
ต้องอ้อนต้องพูดว่าอะไรอะก้อนต้องพูดอะไร
หยุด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 ไอ้ก้อน
ต้องพูดอะไรอะก้อน
ก้อน
นิ่มครับพี่กันนะครับ
เอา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  เอาเอาเอา
ดีกันนะครับแบบนี้ปะ
นี่แบบมีเองนี่แบบมีเอง เสียงเรื่องบ็อกซี่นี้ไอ้ก้อนอย่าให้แดดดี้รันบ็อกซี่สิ
ดีกันนะครับคุณนุ่มนิ่มครับ
พี่กันนะครับสุดสว
ดีกันนะคร
ย
ไม่เอัาขอเสียงปกติ
บ
ก้อน
เราไม่ดื้อไม่สนแล้วคร
พวกเดียวกันไม่ใช่หรอั
บ
ดีกันได้ไหมคร
แล้วพวกเดียวกันไม่ใช่หรอั
บ
ปวดหัว
ดีกันได้ไหมครับ
เราไม่เจ้าชู้แล้วครับ
จะไม่ทำอีกแล้วครับ ได้ไหมครับ
ปวดหัวว่ะ
เอ้าเนี่ยก้อนดูดิ
daddy จะไม่เป็นบังแล้วครับ
ถ้าแดดดี้เป็นบางอีกล่ะ
และดีจะไม่เป็นแบบก้อนแล้วครับ
เอา
อุ้ย
ด้วยกันปะนี่
ชื่อนะครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอก้อน
ไม่ใช่เลยครับ
แล้วก้อนคุยกับใครอยู่ตอนนี้
ก็ไม่ได้คุยกับใครเลยครับ
จีบหนุ่มที่ไหนอยู่
ไม่มีครับ
ไม่เสียงสูงมากลูก
โกหก ถ่ายข้อความมาดูสิ
น้องเอาใส่เรือหน่อยน้อง
ใช่ครับ ไม่ลบด้วย
เพื่อนมึงเหลืออยู่เกียร์กี่ตัว
เดี๋ยวเป็นล้านเลยพี่
ไอ้เหี้ย
เป็น30
ไอ้ก้อน
ครับ
ถ้าแดดดี้เราทำอีกอ่ะ
ที่ทำอีกมาต้องห้ามคุยกับ daddy เลยครับ
นี่คือยังไม่ห้ามอีกเหรอนี่คือหนูยังโอเคอยู่เหรอ
daddy จะเลิกเป็นบังหรือเปล่าครับ
นั่นสิ
เลิกแล้ว
เลิกเมื่อไหร่เมื่อกี้
เลิกนานแล้วเลิกรับพักใหญ่ๆแล้ว
เรื่องกัน
ใช่แล้ว
ใหญ่ๆเลยเหรอ
ใช่เลิกสักพักใหญ่ๆแล้ว
เลิกตอน10 โมงเหรอ
อ้าว ทำไมดิสกันแบบเนี้ย
ใช่ไหมล่ะ
เอาตั้งมาข้างบนกัน เลยเหรอเสียก้อนแม่งรั่วนะ
เอ็มบังคับลูกปะเนี่ย
จะบังคับลูกทำไมล่ะ
ไอ้ก้อน daddy บอกอะไรหนูบ้างเนี่ยบอกสิ
Daddy บอกว่า Daddy อยากง้อหมามีครับ
ว่า ใช้รอ
มีวิธีง้อหมามีหรือเปล่า
ใช้รอ แค่นี้รอ
ใช่ครับ
แล้วก็บอกไปว่าอะไรบ้าง
บอกว่า Daddy ต้องทำเสียงอ้อนครับ แล้วก็ อ้อนหมามีอะครับ
อย่าให้ทำเลยแล้วก็ต้องให้แพนด้าแบบไม่อยู่ในตัว daddy แล้วนะ daddy ยังมีแพนด้าอยู่เลยไม่ เมื่อตอนบ่ายๆแบบนี้ยังเห็นแพนด้าอยู่ในตัว daddy อยู่เลยเจ้าก้อน
Daddy เป็นแพนด้าเหรอครับ
ใช่ถ้า daddy มีแพนด้า
มันไม่มีแล้วก้อนเห็นไหมล่ะก้อนเคยเห็นไหมก้อนเคยเห็นแพนด้าไหม
ไม่ก็คือถ้า daddy เป็นแพนด้า daddy ก็จะคุยกับผู้หญิงไปทั่วอะไรเจ้าก้อน
ก็อยากเป็นคนเลี้ยงแพนด้าครับ
เอา
ก็อยากเห็นแพนด้าเหรอลูก
ใช่ครับ
ก้อนลองใส่หมวกแพนด้าไหมล่ะก้อนเราไปใส่หมวกแพนด้าดิ
แต่บ้า
มามีเราชอบแพนด้านะก้อนเราไปใส่ดูดิ
มามีไม่ชอบแพนด้า
<laughs> หมามีชอบ Daddy หรือเปล่าครับ
เอา
เอาตอบลูกสิลูกถามอะ
ไอ้ก้อน เราพวกเดียวกันไม่ใช่หรือ
ตอบลูกสิตอบลูก
ไม่ชอบแล้วไม่ชอบแล้ว daddy ทำร้ายมามีหนึ่งแต่ก่อน
อ้าว
ที่ทำมามีเสียใจตั้งหลายรอบ เงียบเลยดิ
มันเป็นเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมก้อน
ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันนี้
เป็นเดือนแล้ว
ไม่คือคุณบิงซูกับคุณตำรวจยูมิเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะ
มันจบไปนานแล้ว
มาแล้วคือเมื่อไหร่10 โมงเช้า
ผมจะโกหกคุณทำไมอ่ะ
คุณต้องโกหกผม
ก้อนถ้า daddy แต่งงานนะก้อนจะมางานแต่งปะ
ไม่แต่งแต่งกับใครอ่ะ
นั่นน่ะสิครับ Daddy แต่งกับใครอ่ะ
เออบ้าหรือเปล่า
แต่งกับนุ่มนิ่มไงก็สนใจมาไหม
ไม่ เอ้า มามีจะไม่แต่งงานนะเจ้าก้อน
Daddy แต่งงานกับหมามี Daddy ต้องห้ามเจ้าชู้แล้วนะครับ
โอ้ยทำไม่ได้ทำไม่ได้
daddy เลิกแล้ว เลิกงานแล้ว
ทำไม่ได้ ต้องไปถามคุณยายถามคุณลุงจิมมี่ ถามพี่เจด้วย daddy แบบว่าเป็นคนดีหรือยัง
ใช่ครับ ว่า Daddy
ต้องใช้เวลากี่วันนะ
ถามตัวเอง
จะกลับไปเป็นคนเจ้าชู้อีกไหมอ่ะ
จบ
ไม่กลับแล้วเลิกแล้วนิสัยนั้นนะ
เลิกตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่ตอนเบิกเรือมาหาเหรอ
เลิกตั้งแต่ ตอนที่เราเจอกัน
นี่ไง ไอ้ลูกลูกยังขำเลยเองเห็นหรือเปล่า
เดี๋ยวให้บางมาขอแต่งงานเร็วๆเอาไง
โอ้โหลำบากคนอื่นอีกแล้ว
ไม่สนใจเหรอ
No
ทำไมอ่ะ
เราอย่าแต่งงานกันเลยว่ะเราเป็นแค่เด็กโง่ๆสองคนอยู่ในเมืองก็พอแล้วแหละจริงๆใช่ไหมล่ะไอ้ก้อน
ลูกอยากให้เรากลับมาคบกันจะตายใช่ปะก่อน
ใช่ครับ
เอ้าไม่อยากได้มามีคนใหม่เหรอเผื่อ daddy หาเจอแบบว่าทรง boxing ไปต่อยกันหนูได้
ไม่เอาเขาเลือกหมามีคนนี้คนเดียวอะ
รู้ไหมที่ daddy ไปแบบไปอยู่กับสาว boxing จน daddy แบบเปลี่ยนภาษาคุยกับเขาเลยยายก้อน
อันนี้ทำเสียงหล่อเหรอครับ
สวัสดีครับสุดสวย <laughs> ก่อนอย่ารั่วก่อนก่อนก่อน
เอ็งจะดูลูกทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อไหร่เนี่ยก้อนอุตส่าห์มาด้วยแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะกลับมาคบกัน
อะไรคือคิดว่าถ้าเอาลูกกลับมาแล้วเราจะต้องกลับมาคบกันหรือไง
แล้วเมื่อไหร่
ไม่ได้เราไปถามหมอมีกับพี่จิม
มาต้องข้ามไปถามเหรอ
ใช่
บอกมามิเรากลับมาดิ บอกแม่คุณกลับมาสิครับ
โอ้ย เป็นบ้าป่ะ
เป็นผู้ใหญ่อะไรให้เด็กไปหา ถามจริง
แปลกๆไอ้ก้อนดูไอ้ก้อนดูดีดูพูดกับคุณยายดิไอ้ก้อนดูดีดี
ผู้ใหญ่ที่ไหนให้เด็กไปหา ถูกไหมก่อน
อุ้ย ต้องขออยู่ตรงกลางนะครับ
ผู้ใหญ่ที่ไหนให้เด็กไปหาผู้ใหญ่ก็ต้องกลับมาหาเด็กสิ เราเรียกแม่เรากลับมาสิ
ยายอาจจะนั่งเครื่องบินไม่ไหวแล้วก็ได้ครับ
เอา เอา คุณยายแล้วยี่คุณยายจะเสียใจหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ ยายนั่งเครื่องบินนานไม่ได้ครับมันจะปวดตัว
โอเค
ก่อนอยากได้หมัดไฟไหมลูก
คุณยายเป็นอย่างนี้
ได้หมัดไฟครับ
เอาไหมเดี๋ยว daddy เข้าไปเอาให้เอาไหมก่อน
จะบ้า
เอาครับ
ก็อยากได้อะไรบ้างอะ
นี่เราติดสินบนลูกเหรอหรือไง
ก็อยากได้น้องหมีแล้วก็หมัดไฟอะครับแต่ว่ามันที่ไหนอ่ะ
ที่ 2K ไงก้อนเอาไหม ก้อนชอบหาหนุ่มต่อยแถวนั้นอยู่แล้วนี่
เอ้า ไอ้ก้อน นี่คือเราจะไปเป็นบังสองคนกันอยู่ในทูคีเหรอพ่อลูกอ่ะ
ให้เอาของไปให้ลูกเฉย
ไอ้ก้อนพ่อเรานี่มันร้าย
ก็ไม่เคยเป็นบางที่2K นะครับมามี
หรือเป็นบังที่ไหน
ๆที่วอซิตี้อย่างเดียวเลยก้อนบอก
ใช่ครับ
ทั้งคู่ทั้งพ่อทั้งลูก
เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อไหร่คือ
เมื่อไหร่เราจะกลับมาคบกัน
แค่นี้เหรอบอกแค่นี้เหรอ เอาลูกมาบอกแค่นี้ใช่ไหม
ก้อนเดี๋ยวดิหมามีเราไม่ใจอ่อนสักทีอ่ะ
เอาก็เองทำข้าเสียใจ
เดดี้ครับ เดดี้ต้องพูดว่า
โอ้ไอ้ก้อน
ต้องนิ่มครับเป็นแฟนกันนะครับจะไม่ดื้อแล้วอ่ะ
ไม่ได้พูดไม่ได้ เอากลัวกันเองไหมวะถามจริงเถอะอย่าพูดเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดเลยว่ะเลย
ติ๊บไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นไรอ่ะ
คุณ ผมมันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ลิ้นเป็นไรอ่ะ
คุณไม่จะให้โอกาสผมเลยเหรอ
ลิ้นเป็นไรอ่ะ
คุณจะไม่ให้โอกาสผมเลยเหรอ
ลิ้นเป็นอะไร
ฮะคุณ
ไอ้ก้อน daddy daddy ลิ้นเป็นอะไรคายออกมาสิ
คุณจะไม่ให้โอกาสผมเลยเหรอ
ลิ้นเป็นอะไร
เฮ้ย
เดดี้อาจจะละว่าอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่ daddy รักมามีหมดใจก็ได้นะครับ
ก่อนพูดไปลูกก่อนพูดไป
โอเค
ไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจอ่ะ
ขาเจ้าเจเนาะ
ก่อนช่วงนี้ไม่ค่อยเข้ามาหรอ
ใช่ครับ
ติดเรียนเหรอ
ใช่ครับ
โอเคว่ะ ก็ไปถามคุณลุงจิมมี่สิโอเคหรือเปล่ากับ daddy ไปถามคุณยายด้วยนะ
ผมก็ยังไม่เคยเจอคุณยายเลยครับ
ตามตัวยากคนเจ้าของ เองว่าเอาลูกมาลูกจะช่วยได้เหรอ
เออ ไม่ได้หาลูกมาช่วยก็พามาอยู่ด้วยเฉยๆไงไม่ได้พามาทำอะไรสักหน่อยแล้วก่อนนะ ใครจะใช้ลูกเป็นเครื่องมือล่ะไม่มีหรอก
แต่วะ ไอ้ก้อนหนูมีข้าวกินหรือเปล่า
เออมีข้าวกินอยู่ครับในตู้
แล้วในตัวมีหรือเปล่า
ตัวไม่มีเลยครับ
เองมีข้าวให้ลูกไหม
เรียกอะไรก่อน
เออหนูก็จะเป็นพ่อที่
วันแล้ว634ครับ
ล็อบสเตอร์สด
ขอบคุณครับ
ย่างมาอย่างสุกบอกสด
ๆหมามีเราให้ไว้อะก่อนนี้ หมามีเรายังแอบเป็นห่วง daddy ไง
คิดดูแล้วกัน คิดดูแล้วกันว่ามันมีต้องให้ข้าวกินยังทิ้งไว้อยู่คิดดูแล้วก็
แสดงว่าหมามีเรายังแอบรัก daddy ไงเข้าใจปะก่อน
แอบเป็นห่วงอยู่ห่างๆเนี่ยครับ
เหลือช่วย daddy จริงเหรอเจ้าก้อน
ใช่ครับ
อ่ะนี่ไง ลูกบอกลูกจะช่วย แล้วเองให้มาช่วย
ไม่ได้ให้มาช่วยแต่ก้อนก็คงอยากให้เรากลับมาคบกันหรือเปล่าใช่ไหมล่ะก้อน
ก็อยากให้เอ้า
ใช่ครับ
ก็ไม่อยากดูก่อนเหรอว่า daddy ยังเป็นคนดีเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าไม่ดีแล้ว เราจะให้โอกาส daddy ไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ามา
ใช่ไหม
ถ้า daddy กลับไปเป็นเหมือนเดิมอะครับ
daddy จะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว
เป็นแพนด้าเหมือน ใช่ไหม
ใช่ครับจะตีแพนด้าหักในกรงเลย
แพนด้ามาเป็นฤดู
เดี๋ยวมันก็มาอีก
มันไม่มาแล้ว
รู้ได้ไง
นานๆมันมาทีนึง
เห็นปะแสดงว่ายังมาอยู่ไอ้ก้อนถ้าคือถ้าแพนด้ามา daddy ก็จะมีผู้หญิงใหม่
แต่มันไม่มาแล้ว
แบบมีผู้หญิงใหม่หลายๆอันอ่ะ